สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MrPoom Channel ในเกม Ark มือถือนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปเป็นเวลา ห้า เดือนได้นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาผจญภัยในโลกของไดโนเสาร์กันต่อนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมมีเป้าหมายว่าจะเล่นในโหมด Hard นะครับผมก็เวลไดโนเสาร์ก็จะไม่ถึงไม่เกินสามร้อยนะ อี พี ขึ้นช้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลายคนหลายคนอาจจะรู้แล้วใช่ไหม ก็มาเราไปเล่นกันดีกว่าโอเคมานะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมจะใช้เล่นในในเกมนี้ก็จะชื่อว่าลุงอ้วนนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะวิ่งไปหน้าถ้ำลาวาก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ถ้ำลาวาสิ ถ้ำ hunter นะครับผม <laughs> อะไรแบบๆมา มาแล้ววะ มาแล้ววะ โอ้โห อือหือ เทอราโนดอน มึงนี่สุดยอดเลยว่ะ เวลสองร้อยเก้าสิบ โอ้โห เสียดายนะเนี่ย น่าจะไปเจอช่วงกลางๆเกมเนาะ โอ้ รีบๆไปดีกว่า แถวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนานมีประเด็นแน่ๆ โอเค ซึ่งถ้ำลาวาหลายคนก็ก็คงไม่ต้องบอกใช่ไหม หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะผม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหน้าถ้ำ hunter ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปที่ถ้ำลาวานะครับผม โอเค มา เดี๋ยวไปหน้าถ้ำลาวากันดีกว่า โอเค มันไม่ใช่ถ้ำลาวา ถ้ำ hunter นะครับผม มันติดตลอดเลยเนี่ย โอเค ถ้ำ hunter มันก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับผม เขาเรียกว่า เอ่อ แถวๆทางใต้ๆหน่อยของ map นะครับผม โอเค มันจะอยู่ข้างในป่าข้างหน้านี่แหละ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับผม และที่ที่ผมไปนี่เรา เราจะไปเพื่อเอาเวลนะ ไม่ได้ไปลงในตอนนี้นะครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วเราค่อยมาเจอกันนะครับผม เกรงว่ามันจะยาวไปสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันเลย โอเค ก็ครึ่งทางแล้วนะครับผม ก็ใกล้ๆถึงแล้วนะ ตาม ตาม ตามกันมาได้นะจ๊ะ แต่อย่าไปทะลึ่งลงละ <laughs> ถ้าบอกถ้าไม่ ถ้าไม่แบบ ถ้ำลาวา เออ ถ้ำ hunter <laughs> ถ้ำเรา ถ้ำ hunter นี่เหมาะกับ มัน มันควรจะลงเป็นถ้ำแรกนะครับผม แต่ แต่ช่วงแรกๆเรายังไม่มีอะไรเนี่ย อย่าไปสรรหาลงนะ มี มีแมงป่อง มีตะขาบด้วย อย่าไปลงเลยนะครับผม โอ้โอ้โอ้ย กระตุกสักหน่อย โอเค สตามิน่านี่ก็ช่างน้อยเหลือเกิน โอ้ เดี๋ยวถ้าเจอตัวอะไรมานี่ไม่รอดแน่ๆนะ โอเค ข้างหน้าเลยข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปสักแป๊บก็ถึงละ โอ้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 กระตุกกระตุกกระตุก โอ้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  อื้อหือ นี่ขนาดปรับ medium นะ โอ้โหยังเครื่องมันยังจะไม่ไหวหน่อยนะ นี่นะผมทำละ ถ้ำ hunter โถ่ถ้ำเราอะ โอเค ไปสักหน่อยนะครับผม วิ่งเข้าไปแล้วก็ออกมานะจะได้เลเวล ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปหน้าถ้ำลาวาจริงๆละดิโลสังเคราะห์พี่หน่อย มาช่วยพี่หน่อยอือหือ เออนั่นแหละนั่นแหละอืมนั่นแหละดีแล้ว เออดีโล thank you เรียบร้อยลาโลกไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปเกิดที่หน้าถ้ำลาวากันเลย หวังว่าจะใช่นะ ไม่ใช่ว่ามาเกิดผิดที่นะ เออนั่นแหละผมว่าละ เกิดที่เดิมว่ะ <laughs> โอเค เอาไงดีเนี่ยต้องหาตัวสังเคราะห์อีกใช่ไหม หาตัวสังเคราะห์อีกเอ่อตัวอะไรดีอีหมูมันไม่ทำร้ายคน ตัวอะไรดีว่าอ๋อ raptor อืมข้างหน้านั้น เดี๋ยวเราจะหาตัวสงเคราะห์เราไปหน้าถ้ำลาวากันนะครับผม raptor ช่วยสังเคราะห์ผมหน่อย raptor อ่าฮะ มา มาเดี๋ยวผมช่วยพี่เต๋า raptor เดี๋ยวกูช่วยมา อืม มาดิครับก็มาดิครับ โอเคตีไม่ตายหรอกผมตีตีไปงั้นแหละ โอ้โอ้อือหืออือหืออือหือมาดิมาดิกลัวที่ไหนเรามา อืมอืมอืมมา อืมเรียบร้อย ลาโลกแล้ว อือหืออืม อ่ะน่าจะตรงนี้แหละมั้ง เกิดผิดที่นะโอเค โอเคตรงนี้แหละนะคุณผู้ชม ตรงถ้ำลาวาแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราจะวิ่งไปหน้าถ้ำนะครับผม อี พี นี้คงยังไม่ได้ลงเพื่อหาธนูนะ เออ ไม่ใช่ธนูหน้าไม้เออ แล้วเราจะไปหาหน้าไม้กันใน อี พี หน้านะครับผม ก็ อี พี นี้นะมันขี้เกียจขี้เกียจลงแล้วนะก็หาอะไรหาที่อยู่ให้เป็นหลักเป็นแหล่งก่อนนะ เอาเวลเฉยๆเอาเวลเฉยๆ quest เบื้องต้นยังไม่ได้ทำเลยนะ เอาเวลก่อนนะจ๊ะ โอเคถึงแล้ว อืม เดี๋ยวก่อนรี stamina ก่อน เออน้อยจริงๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าได้เวลมาควรจะอัพ stamina ด้วยนะ อืม อืม ข้างหน้าน่าจะถึงแล้ว โอเค ถ้ำลาวา ปึ๊บ มา เรียบร้อย โอเค ก็ได้เวลมาอีกนิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ แต่น่าจะประมาณห้าใช่ไหม น่าจะได้เวลประมาณสักเวลห้านั่นแหละ โอเค โอเค จริงๆด้วยห้านะครับผม เอา stamina แล้วกัน กับ อืม น้ำหนัก โอเค ได้เวลมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำ quest เบื้องต้นกันดีกว่านะ โอเค หาหินหนึ่งอัน หนึ่งก้อน ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าอาจจะพูดตะกุกตะกักไปสักนิดนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วก็แบบ นะ ต้องรื้อฟื้นความทรงจำกันอีกยาวเลยทีเดียว มา เอาไม้ใช่ไหมหนึ่งท่อน ตีดิ อืม อืม โอเค ไม้ดิ ได้แต่แทส ไม่ได้ไม้เลยว่ะ โอเคได้แล้ว โอ้ กระตุกมากเลยนะอะไรนะ คงจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ที่ผมอัดมันเป็นช่วงบ่ายๆนะผมอากาศร้อนนะ คุณผู้ชมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ช่วงนี้ พี เอ็ม เยอะนะผม พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผม โอเค ทางกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับผม ทาง ทางภาคกลางอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าภาคเหนือนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ภาค ผมอยู่ภาคเหนือนะครับผม โอเค จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะแบบอากาศแย่มากนะครับผม ก็ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ได้เวลมาอีกห้าสิบ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า สลับไปสลับมาแล้วก็เก็บเบอร์รี่ใช่ไหม ไปที่ไหนก็อย่าลืมใส่แมสเพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม ด้วยนะ <laughs> เป็นห่วงนะครับผม ก็ผมนี่ไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แล้วนะครับผม ก็ไปไหนก็ต้องใส่แมสนะ โอเค เก็บเบอร์รี่เบอร์เรอร์ อุ้ย ดูเหมือนว่าถ้าเข้าไปใกล้อีกนิดนึงนี่มีประเด็นแน่ๆว่ะ โอ้ ดิโลว่ะ ดิโลว่ะ เอาไงดี ถ้าไม่ไปใกล้มันคงมันคงไม่มาเปิดเราก่อนอย่างแรกหรอมั้ง ไป ไปดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเจอแน่ เออ ตอนแรกๆนี่นะ สู้มันไม่ค่อยได้ด้วยนะ ดิโลนะ ถ้าไปเจอเวลโหดๆอีกก็ อื้อหือ สู้ยากเลยทีเดียว มา กินเบอร์รี่ โอเค แล้วก็กินน้ำ ปึ๊บ ได้เวลมาอีก ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำแคมป์ไฟกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นผมขอหนีห่างไปจากโซนแถวนี้ดีกว่า ดิโลเยอะนะครับผม โอเค อืม engram นี่แคมป์ไฟใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเรียนรู้อันที่จำเป็นจำเป็นมาดีกว่านะ โอเค แค่ประมาณนี้ก่อน แล้วก็พวกชุด โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทำแคมป์ไฟกันก่อน มีอะไรบ้าง มีแทส ฟิน หิน แล้วก็ไม้ใช่ไหม หาแทสกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไป จะไปต่อยมันทำไม เรามี pickaxe แล้ว ปะโถ แล้วก็ flint กับหิน เดี๋ยวไปตี flint flint กับหินดีกว่า มา ปึ๊บ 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 โอ้โห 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 นี่ นี่ต้องปรับเป็น low เลยใช่ไหมเนี่ย เครื่องนี่ร้อนปี๊ดเลย โอ้โห ถ้า ถ้าไม่ปรับ low นี่ไม่ได้จริงๆนะครับผม ยิ่งมาเล่นตอนแบบบ่ายๆด้วยอากาศร้อนๆ โอเค อื้อหือ ดูรีแลกซ์มากเลยเนี่ย อืม โอเค ปึ๊บ มา ได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรา อุ๊ย โอ้โห ฉลาม เมกะโลดอนนะ โอเค วางแคมป์ไฟลง ปึ๊บ โอเค แล้วก็จุดไฟ อื้อหือ มันแหลกจังวะ โคตรแหลกเลยอะ ตัวนี้มัน มันร้อนจริงนะตอนเนี้ย โห จะ จะสร้าง quest สร้างบ้านเลยเหรอ เรายังไม่สร้างบ้านแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปสร้าง part เราไม่ได้จะอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยไปสร้างที่ ที่แล้วที่เราจะไปอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฆ่าโดโด้กันดีกว่า ก็คือจะอยู่แถวนี้อีกสักแป๊บหนึ่งแหละ อืม โดโด้ โดโด้ นั่นนั่นนั่นข้างหน้า เดี๋ยวเอา quest เบื้องต้นให้เสร็จก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้เข้ามาอัดต่อนะ อืม อืม โอ้ โอ้โห เรียบร้อย เวลอัพ โอเค แล้วก็กลับไปที่แคมป์เพื่อย่างเนื้อ โอเค อืม หืม หืม แคมป์จ๋าพี่มาแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวเราย่างเนื้อโดโด้ก่อน ปึ๊บ อืม เรียบร้อย เดี๋ยว quest ก็จะสำเร็จไปอีก quest หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมี quest อะไรมาอีก ไม่เล่นเล่นนานนะครับผม เวล up อีกแล้ว up stamina แล้วกัน จะได้วิ่งอึดๆหน่อย ได้หรือยังคงจะได้แล้วมั้ง โอ้ยังไม่ได้อีกว่ะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย quest ต่อไปนี่น่าจะทำ ทำเตียงนอนใช่ไหม น่าจะใช่นะ แต่ quest สร้างบ้านเรายังไม่ทำใน part นี้นะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกอะ น่าจะขาดเป็นหนังใช่ไหม แต่ก่อนอื่นเราผมมาทำขวานดีกว่า เราจะได้เก็บเกี่ยวหนังกันแบบ แบบ จุๆใจเลยนะครับผม แบบเต็มคาราเบลเลยทีเดียว โอเคมา ยังยังขาดแท้อยู่เดี๋ยวทำขวานก่อน โอเค นี่เดี๋ยวเราทำเลยไหม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะ ทำอย่างอื่นก่อน อืม ปึ๊บ แล้วก็ ไป spear spear ยุงจะข้ามมาแล้วนะ เดี๋ยวทำหอกก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปล่าโดโด้กัน อืม หอก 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 โอเค มา เอามาอันหนึ่ง โอเค ปึ๊บ อ่ะ ไป ไปล่าโดโด้กันนะ แถวนี้มีเยอะนะโดโด้อะ ต้องหาหนังให้ได้ยี่สิบอันเลยทีเดียว ตอนนี้น่าจะยังไม่ครบนะ เอา ไหนวะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย โอ้โห นั่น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  หนีไปไหนเราเองก็ไม่รอดหรอกไอ้นกเป็ดน้ำ โอ้โอ้โอ้ คือมันไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม โคตรแหลกเลยดูดิ โทรศัพท์ผมน่าจะร้อนน่าดูนะตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเครื่องอาจจะพังเอานะผม เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเสร็จ quest นี้เสร็จ เอา เดี๋ยวเราแบบทำ quest สร้าง sleeping bag เสร็จเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวขออนุญาตตัดจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ดูดิ สะดุดกึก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 เลย เดี๋ยวผมน่าจะหาจะหาเวลาทำคลิปใหม่เนี่ย น่าจะไปทำช่วง สายๆนะครับผม ทำช่วงบ่ายไม่ได้เลยจริงๆว่ะ โอเค มา อืม โอเค น่าจะต้องเปลี่ยนไปทำช่วงสายๆนะครับผม โอเค อ่า รู้สึกว่าไม่ต้องไปหาหนังละ หนังมันมาหาเราเองละ อืม พี่ไม่ต้องไปหาหนังแล้ว หนังมาหาพี่เองแล้วเหรอหนู จะเอากับพี่นี่คิดดีๆนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อือหือ ดูดิ โอ้ย อย่าดิคอมปี้ เดี๋ยวจะ จะจบคลิปแล้ว โอ้โห ดูดิ เดี๋ยวเรากลับไปทำ sleeping bag แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวค่อยจบเลยก็ได้นะ เอา เอาแค่นี้แหละ คืนแรกนะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปอัดต่อ เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำลาวากันนะ เพื่อหายาคูณสิบแล้วก็หน้าไม้นั่นเองนะ เพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าไม่มีเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะอยู่ยากกันเอานะ ก็คือแบบอันที่จริงนี่เราไม่ต้องทำก็ได้นะ เราไม่ต้องสู้ชีวิตแบบอยู่บูตอนก็ได้นะ โอเค จริงเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ผมนี่มันอินดี้ไง เฮ้ย เลยแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ อยู่ไหนเนี่ย นี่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  โอเค เดี๋ยวครับ sleeping bag ก่อน เอาเซฟอยู่ เออ โอเค มาแล้ว sleeping bag อาหารนี่ย่างอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมันจะหลับไม่ได้ สี่ชิ้น โอเค อืมอืมอืมกินไป เดี๋ยวเราย่างไว้ดีกว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาแบบสดชื่นเลย โอเค ปึ๊บ มา ย่าง โอเค มา เร็วๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะนอนกันดีกว่าถ้าคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์เจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เอ้า โอ้ยังนอนไม่ได้เหรอเนี่ย ทำไงเนี่ย โอ้โห ยังนอนไม่ได้นะคุณผู้ชม ก็ไม่เข้าใจตรรกะเกมนี้เหมือนกันนะ ฟ้ามืดนี่นอนไม่ได้เลยเหรอ และอีกอย่างที่ผมสงสัยมากก็คือเกม Ark Mobile นี่มันไม่มีพระอาทิตย์หรือพระจันทร์หน่อยเหรอ คือเท่าที่ผมดูใน พี ซี มันมีอยู่นะ แต่มือถือไม่มีนะ ก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาเอาแสงมาจากไหนนะผม ไม่มีไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์แต่มีแสงซะงั้น โอ้โหปะโถ ผมว่าเขาคงขี้เกียจแหละ ถ้าทำถ้าเอาทำพระอาทิตย์พระจันทร์อีกมันคงจะแบบ อ่าอาจจะโทรศัพท์อาจจะ รับไม่ไหวหรือไม่ก็อาจจะแบบกินสเปคนะ เพราะว่าแสงมันต้องเยอะมากแน่ๆ เอาไงดีผมยังมันนอนไม่ได้วะ มันยังไม่สาแก่ใจอ่ะ เออ quest นี่มันก็ยังจะให้ทำจริงๆแต่ก็มันนอนไม่ได้อ่ะ โอ้ อืมเอาไงดีวะ โอเค ไปหาอะไรทำก่อนดีไหม โดโด้สักตัวมา เดี๋ยวไปย่างเนื้อกิน โดโด้พี่ขอโทษนะหนู อืม โทษที โดโด้ ไปไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่ เรียบร้อยพังไปแล้วนะ สเปียร์ คงจะนอนได้แล้วมั้งตอนเนี้ย กูขอละนอนเถอะ มันจะได้จบ part นี้สักที โอเค เดี๋ยวย่างเนื้อไว้กินมันพรุ่งนี้แล้วกันนะ นี่ เอาใส่ไปด้วยกันเลย โอ้ โอเค เอาว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คุณผู้ชมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับ part หน้าเราเราจะไปลงถ้ำลาวาเพื่อไปหายาคูณสิบกับหน้าไม้กันนะครับผม เอ้า นอนได้แล้วเหรอ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เจอกันนะครับผมคุณผู้ชม อ่ะ